ขอบใจมากนะที่พาฉันส่งโรงพยาบาลจนฉันหายดีออกมาหาผัวรวยๆได้ ฉันคืนให้เธอแบบทบต้นทบดอกเลย พอดีผัวฉันเพิ่งให้น่ะ โอนให้ไม่พอยังให้เงินสดๆไว้ใช้อีก นี่เขาก็ให้ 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 แต่เธอ ดูจากสภาพแล้ว เป็นเมดใช่ไหม ถึงฉันจะเรียนไม่เก่งแต่ฉันก็พอจะรู้ว่าเมดคือ คนใช้ แต่ฉันไม่อยากจิกหัวเธอเรียกว่าคนใช้ เลยเรียกเมดดีกว่า แต่แหม ร่ำเรียนมาซะสูงจบมาก็น่าจะไปหางานทำดีๆหน่อยไม่น่ามาเป็นคนใช้เขาเลย
ฉันไม่ได้เป็นคนใช้ ฉันเป็นพยาบาลส่วนตัวของคุณย่า
โอเคโอเค ค่อยฟังดูดีขึ้นมาหน่อย ขอโทษที่ฉันเข้าใจผิด แต่จะโทษฉันก็ไม่ได้ ต้องโทษสภาพเธอมากกว่า ที่เหมือนคนใช้เหมือนแม่บ้านมากกว่าพยาบาลส่วนตัว ไม่เอาไม่เอาไม่เอาฉันไม่ควรพูดอย่างนี้สิเดี๋ยวจะหาว่าฉันบูลลี่แม่บ้านคนใช้อีก เพราะยังไงเขาก็ยังมีเกียรติมากกว่าเธอ เพราะเธอ มันก็แค่ผู้หญิงจนตอก ที่ต้องจะจับผู้ชายรวยๆ
ก่อนจะด่าฉันนะแกเอากระจกมาส่องหนังหน้าตัวเองดีกว่ามั้ง ที่แกด่า แกก็ไม่ได้ต่างกัน
ต่าง เพราะฉันไม่ได้ต้องจะจับใครเหมือนแก
<laughs> หรอ แต่ดูจากสภาพ อีกไม่นานแกก็ต้องหาทางจับเขาแน่นอน เพราะมันไม่มีผู้ชายดีๆรวยๆคนไหนเขาจะเอาแกหรอก อีเปรี้ยวผัวสิบ และยิ่งได้เห็นลีลาที่ยิ่งกว่า ที่แกทำกับไอเปอร์ <laughs> รับรอง แม้แต่ชื่อแก เขาก็ไม่อยากจำ อยากรู้ใช่ไหม ว่าฉันรู้เรื่องที่แกทำกับไอ้เปอร์ได้ยังไง ก็เพราะว่าความลับมันไม่มีในโลกไง และแกก็คงไม่ได้ถ่ายคลิปไอ้เปอร์คนเดียว แกถ่ายคลิปไว้กับใครอ่ะ มันก็อยู่ในโลกนี้ทั้งหมดแหละ รอแค่วันไหนมันจะโผล่มาประจานแกเท่านั้นแหละ อีกะหลี่ ฉัน ก็พยายามจะไม่เกลียดแกนะ แต่แกทำให้ฉันเกลียดแกมากขึ้นทุกวัน คนอย่างแก มันไม่สมควรได้ดีเลยจริงๆ แต่ว่าแค่เนี้ย มันจะพิสูจน์ว่าแกได้ดีไม่ได้หรอก นอกจากว่าแกจะมีทะเบียนสมรส ได้เป็นเมียแต่ง แต่ก็คงไม่มีวันนั้นหรอก เพราะไม่มีผู้ชายดีๆคนไหน เขาจะเอาแกเป็นเมียแต่ง
ฉันก็จะรอดูเหมือนกันว่าจะมีผู้ชายหน้าโง่คนไหนมันจะยอมแต่งงานกับแกอีเปลือกอีปลวกอีปลอม
ค่ะคุณรัฐภูมิ เดี๋ยวอ้อนรีบไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ
เมื่อกี้ใครอ่ะ
เพื่อนสมัยเรียนค่ะ
เพื่อนงั้นเหรอ แล้วทำไมทำท่าพร้อมตบขนาดนั้นน่ะ
ก็เพื่อนรักเพื่อนร้ายไงคะ ทุกวันนี้เพื่อนรักเพื่อนร้ายมีกันออกถมเท ไว้ใจใครไม่ได้หรอกค่ะเขายิ้มให้เราแต่ใจจริงเขาเกลียดเราก็มี